เรื่องการหาครน.ในใจ ลองดูโจทย์ 3 กับ 9 ให้ดูว่าเลขน้อยคูณอะไรได้เลขมากมีไหม เช่น 3 คูณอะไรได้ 9 มีไหม 3 คูณ 3 ได้ 9 เพราะฉะนั้นเลขมากจะกลายเป็นครน.นะคะ ดูข้อถัดมาวิธีเดิม 6 คูณอะไรได้ 9 มีไหม ไม่มี เพราะฉะนั้น 9 ไม่ใช่ครน.คราวนี้เปลี่ยนให้มาดูตัวมากแทน ให้เอาเลขมากเนี่ยคูณ 2 9 คูณ 2 ได้ 18 เราก็ดูว่า 6 คูณอะไรได้ 18 มีไหม มี เพราะฉะนั้น 18 เป็นครน.ถัดมา เลขน้อยคูณอะไรได้เลขมากมีไหม ไม่มีนะคะ สนใจเลขมากแทน เอาเลขมากคูณ 2 คูณ 3 คูณ 4 ไปเรื่อยๆ เลขมากคูณ 2 ได้ 42 นะคะ 9 อะไรได้ 42 ไม่มี เอาเลขมากคูณ 3 ได้ 63 ก็ 9 อะไรได้ 63 มีถูกไหมคะ 9 7 ได้ 63 เพราะฉะนั้นคำตอบเป็น 63 ถัดมา ทีนี้เราลองมาดูครน.แบบ 3 ตัวกันบ้าง ถ้าเป็นครน.แบบ 3 ตัวเนี่ย จับคู่ไหนก่อนก็ได้ในการหานะคะ ก็คือหาทีละ 2 นะคะ เอาสมมติว่าเราเอา 4 กับ 8 มาหาก่อน ก็ดูว่า 4 คูณอะไรได้ 8 มีไหม มี เพราะฉะนั้น 8 เป็นครน.ถัดมาเราก็เลยค่อยมาดู 8 กับ 12 8 คูณอะไรได้ 12 มีไหม ไม่มี ก็เอาเลขมากคูณ 2 ได้ 24 8 อะไรได้ 24 มีไหม 8 3 ได้ 24 เพราะฉะนั้น 24 เป็นครน.นะคะ ลองใหม่ ถ้าเราจับคู่ใหม่ ถ้าเราจับคู่ของ 8 กับ 12 ก่อน 8 คูณอะไรได้ 12 มีไหม ไม่มีนะคะ เอา 12 ก็คือเอาเลขมากคูณ 2 ได้ 24 8 คูณอะไรได้ 24 คะ 8 3 24 เพราะฉะนั้นคู่นี้จะได้ 24 เสร็จแล้วมาดูว่า 4 คูณอะไรได้ 24 มีไหม 4 คูณ 6 ได้ 24 เพราะฉะนั้น 24 เป็นครน.นะคะ ไม่ว่าเราจะจับคู่ไหนก่อนกัน สุดท้ายคำตอบก็จะได้เท่ากันอยู่ดีนะคะ ลองดูค่ะ